สวัสดีจ้ามื้อนี้เมนูแทะตีน นะคะ มามากินตีนนำกันกับแม่น้อยนะคะ กินตีนซ่ารสแซ่บค่ะ ตีนไก่ซ่ารสแซ่บนะคะนี่ค่ะ โรยผงเข้าไปนะคะ วิธีการทำเดี๋ยวจะลงให้นะคะ ขอกินก่อนหิวอย่างแรง เรามาแทะตีนแทะตีน แทะตีนแบบเพลิดเพลินอุรากันดีกว่าเนาะ วันนี้แทะตีนกันดีกว่า ลงมือลงไม่ ทอดไปได้หลายก็ได้กินหลายเทื่อนะคะบ่ได้กินเทื่อเดียวหมดกินผู้เดียวหมดก็บ่ไหวนะคะ นี่เลยค่ะรอ ยังฮ้อนๆอยู่เลยนะคะ อืม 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 แซ่บมาก จี๊ดมาก หอมบักนาวอย่างแรง อืม กินห้องทองก่อน ไปนอกบ้านมายังบ่แล้วธุระนะคะ ต้องกลับไปใหม่อีกรอบนึง วันหลังพุ่นละ วันหน้านะ เขาแล้วตอนนี้จากเมื่อคืน วันนี้หุง เรื่องของเรื่องว่าสิบ่หุงเพราะว่า ว่าสิกินนั่น ไส้กรอก เลยบ่หุง อืม แซ่บ เพลิดเพลินจำเริญอุราเลย กินมดตีน กระดูกในเหนียวหยำได้หมด อืม จี๊ดจ๊าดมากเลย กินเหลงก็ได้ กินกับข้าวก็ดี แซ่บอีหลีเด้อ น้ำจิ้มไม่ต้องเลยนะ อืม อืม บ่มีหยังจะคุยแล้วจะคุยหยัง มื้อนี้เว้าหลายหลาย อัดขึ้นไปแล้วสองคลิปแล้วเนาะ อัพขึ้นให้เบิ่งแล้ว เว้ามากมากมัน <laughs> สาระบ้างไม่สาระบ้างเนาะ อืม ปะปนกันไปนะพี่น้องเนาะ มือม่วนมือเมื่อย มืออยากชิว อืม อืมคิดออกแล้ว ถึงเขาแล้วนี่เฮ็ดอีหลีเลยบัด ถอดสร้อยอีหลีถอดบ่ใส่แล้ว ต้องใส่ข้อใส่แขน แต่ไม่แต่กี้บ่มีปัญหาเดี๋ยวนี้ปัญหาเยอะ วันนี้เขาก็กระชากกันอีกแล้วนะคะ แล้วก่อนมันไม่อย่างเลยค่ะในประเทศสวีเดนเนี่ย ว่าบ่มีไม่ได้ก็เคยถือกระชากอยู่กระชากแต่ตอนมาใหม่ๆกระชากเขาสิคนมันเมา แต่ว่าอย่างปล้นจี้อิหยังนี่บ่เคยได้ยิน มาช่วง หลังๆนี่ ได้ยินไปตลอดเลย ผู้เฒ่า ถูกตีทั้งคู่นะไปฟื้นโรงพยาบาลเหมือนพี่น้อง มันตีเอาเงิน ผู้เฒ่าๆเลยค่ะอายุหลายแล้วเจ็ดสิบกว่าแล้วแต่อีโตนผู้เฒ่า ฟื้นโรงพยาบาล บางคนมันก็จี้เข้าไปแล้วมันก็ให้พาไปอันธนาคารน่ะ ไปกดเอาเงิน ตอนนี้ สิบ่พกแล้วบัตรเครดิตก็ได้ บัตรธนาคารมันยังไง เนี่ย เกิดเหตุกับคนไทยอยู่นะ หมูโทรมาบอก ก่อนไม่ได้จะมานั่งกินข้าว ไม่ได้บอกโอ้ตายตายตาย ไม่เอาแล้วฉันเสียว ต่อไปสิ กดเงินออกมาใส่กระเป๋าไว้เป็นเงินสด สามสี่ร้อยพอได้ออกไปข้างนอกพอได้ซื้อนั่นซื้อนี่ดีกว่า บ่เสี่ยง ถึงมันจี้แม่น้อยไปมันก็บ่ได้หยัง เพราะแม่น้อยสิบ่มีบัตรบัด ป้องกันตัวเองสิบ่พกแล้วค่ะ น่ากลัวมาก กระชอกซอย กระชากซอยขาดค่าคอ คันมันเอาของเฮาไปแล้วเฮาบ่ตายก็ใครว่าอยู่ ก็ถือว่าฟาดเคราะห์แต่ก็เสียดายของแต่คันนั้นอยู่ในเหตุการณ์นั้นเนาะ ทั้งสิเจ็บทั้งสิโอ้ เขาเจ้าก็สิคิดว่า คนไทยมักใส่ทองนำล่ะ อืม อีหลีเดะ อันนี้ก็น่าระวัง แม่น้อยเว้าแล้วเทื่อหนึ่ง ถอดแล้วบัดมันเป็นเทศกาล ไว้เอามาใส่ ก็เลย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 ตามเลยเลยบัด รอบนี้บ่เลยแล้ว เอาจริงแล้วรอบนี้ถอดค่ะ บ่เสี่ยงแล้ว อืมแซ่บเลย แทะยังเพลินมาก ทองไทยขายไงพร้อมนะคะ ทองบันนี่ เอาไปขายก็บ่ค่อยได้ราคาขึ้นเฮาไปซื้ออยู่ในห้างเขาแพง แล้วแล้วเฮาไปขาย มีราคา สู้ทองไทยบ่ได้ ซื้อง่ายขายคล่อง หาอันบ่ฮ้อนจะได้เคลียร์หา ผู้ใดได้ยินก็เชื่อก็ถอดเด้อบ่เชื่อก็แล้วไปแต่ว่าแม่น้อยกินข้าวแล้วต่อไปสิบ่ได้เห็นแล้วใส่สร้อย ย้าน ถอด วางเก็บแล้ว บ่มีหลายดอกมีส่ำนี้ล่ะ มีส่ำเห็น เบิดนี่ก็เบิดโตคือกันล่ะเนาะ บ่อยาก เสียกับเรื่องจั่งซี้เดะเนาะ แทะปากบิดปากเบี้ยวตายูตานี่ <laughs> ตาซีดตาสั้นไปหมดเนาะ ตั้งแต่ ใหญ่อยู่สั่น ข่าวแควนามันขบบ่ได้ กำลังถนอมมันให้ก็ลูก ได้บ่หันคบมันน่ะ อยากกินเนาะ เมนูแปลกๆจะมีโผล่มาอีกเยอะเพราะว่าวันนี้ไปร้านไทยได้มาเยอะ ไปร้านน้องแอมนะคะ อืม เมนูอันสร้างสรรค์ของแม่น้อยก็จะตามมาเรื่อยๆ จับหาอันบ่ฮ้อน อันมันฮ้อนกินบ่ได้มันฮ้อนหลายยำบ่อันมันลวกปาก เอาละค่ะเดี๋ยวจะนั่งแทะเบิ่งข่าวเบิ่งข่าวถามหมู่ไปนำว่า เขาเจ้าจับโจรจับหยังได้บ่ นะ เป็นจังไดเหตุการณ์พอเมื่อกี้เขาโทรมาก็ได้บอกข้าวเดี๋ยวมันได้ฟ้าวมากินอันนี้ รักนะจุ๊บจุ๊บ